ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้วันที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคือวันพฤหัสบดี วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทาง มา บ้านสตึงทางไหน ทราบว่าวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมจิตอาสาอยู่ในวัด
ศรีรัตนาราม
ศรีรัตนารามนะครับของวัดท่านด็อกเตอร์
เริงศักดิ์
เริงนะครับ
เริงศักดิ์
วันนี้เราก็ได้มาพบกับท่านผอ.สิงห์ท่านธวัชชัยเนาะ
ทัชชัยสุขหุ่ม
ทัศ ทัชชัย
ครับ สุขหุ่ม
สุขหุ้มท่านทัชชัยสุขหุ้มท่านผอ.ฝ่าย ฝ่ายแผนเพราะว่าท่านก็ จะเดินทางวันที่สี่เดือนมิถุนาเพื่อจะไปรับตำแหน่งที่จังหวัดศรีสะเกษก็คือท่านท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เราก็ได้ทราบว่าท่านมาทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมพรุ่งนี้จะเข้าสู่พิธีการกรรมเพื่อที่จะ
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติเชิญท่านผอ.บรรยายในวันพรุ่งนี้ที่วันนี้เรามาเตรียมงานเชิญเลยครับท่าน
ครับก็สืบเนื่องจากวันที่สามมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับใน การนี้นะครับเราก็ได้ วางกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระองค์ท่านนะครับโดยกิจกรรมหลักๆอยู่สองกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกในช่วงเช้าก็จะเป็นการรวมพลังสร้างสัมปายะสู่วัดด้วยวิธีห้าสอหรือกิจกรรม Big Cleaning Day ตรงนี้ กิจกรรมหลักๆเราก็จะเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับการตัดหญ้าตัดกิ่งไม้ทำความสะอาดบริเวณสถานที่ให้ให้สะอาดสะอ้านและสวยงามนะครับนี่ก็คือกิจกรรมแรกส่วนกิจกรรม อีก กิจกรรมหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตภาวนานะครับซึ่งก็ได้กำหนดที่ ใช้สถานที่ที่วัดศรีรัตนารามแห่งนี้ นะครับเป็นเป็นสถานที่ในการประกอบกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะครับในกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็จะมีการถ่ายทอดครับมาจาก วัดเขียนเขตพระอารามหลวงนะครับซึ่งก็ จัดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดังที่กราบเรียนไว้แต่แรกนะครับก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีของเราครับผม
ครับ ครับพี่น้องวันนี้เราก็เอาแค่ เล็กๆน้อยๆเพราะว่าวันนี้เราก็มาเตรียมงานที่จะ เข้าสู่พิธีในวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะพิธีก็จะเริ่มจากเวลาเก้าโมงเป็นต้นไปและเก้าโมงเช้าเดี๋ยวเราทีมงานคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราก็เป็นจิตอาสาเช่นกันเพื่อมาเชิญชวนพี่น้องเข้ามาร่วมจิตอาสาด้วยกันครับที่ วัดศรี
รัตนาราม
รัตนารามของบ้านตะตึงชะไหงตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บ้านตะตึงไหน
สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราก็เป็นจิตอาสา มากับท่านว่าที่ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผอ.สิงห์ของเรานะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำกิจกรรมนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับจิตอาสาวันนี้ก็
ที่สว่าง ก็เท่าที่มีเราก็มาร่วมงานกัน
เท่าที่มีก็น่าจะได้สิบกว่ารูปใช่ไหมครับ
แน่นอนแล้ว
คิดว่า
<laughs> กระดาษไปสาม
ครับ
นี่เป็นยี่สิบนะที่นี่
อ๋อที่ว่าสิบแปดนี่เท่าที่มีแล้วใช่ไหมนี่
เท่าที่มีก็ไม่ต่ำกว่าสิบ
<laughs> ครับ
ก็
ก็ก็เป็นพิธีได้อยู่
ได้
ครับ
จัดข้างล่างเนาะไม่ได้จัดข้างบนจัดข้างล่างนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าข้างบนนั้นมันเป็นที่ประกอบกิจกรรม
ครับใช้ใช้บริเวณนี้แหละครับใช้บริเวณนี้
อาสนะสงฆ์
ครับ
เปิดกรวย พระบรมฉายาลักษณ์อยู่ที่ไหน พิมพ์ไป
กำลังหาอยู่ <laughs> น่าน่าจะมีอยู่ครับ
ตั้งตั้งมือใหม่
กำลังหาเลาะยืมอยู่
มาก็ไม่ได้ค่อยจำเลยมันเยอะไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ
ดูเอาไทยแค่หน้าทาง
พาไปดู
ตั้งเดินจูบนี่หมอตลอดเราเจ๊ตัวเองเราเลยช่วย ตั้งรูปต่อเลยตั้งตั้งรูปไปทางกรุงเทพ
ตรงกลางเนี่ย
ครับผม ตรงกลางใช่ใช่ครับท่านพอรับเสร็จก็เดินออกไปนู่นเลยอ้อมไปนู่นเข้ามานี่เหมือนเดิม เดินจากนี่ไปนู่น
มันมี
แล้วก็ออกไปนู่นแล้วก็อ้อมเข้ามานั่งเหมือนเดิม
ฉากมีแบ็คมีอะไรต่ออะไร
ท่านพ่อ
หมายถึงยังไง
รูปพระบรม
ครับ
หันหน้าไปทางกรุงเทพ เหมือนเดิม
ครับครับประธานไป
เป็นโต๊ะหมู่
โต๊ะหมู่
เปิดกลวยเฉย
แล้วก็พระบรม
ครับผมครับ
แล้วก็เป็นฉาก
ครับ
ก็ท่านดูว่าจะเอาบริบทว่าจะหันหน้าไปทางไหนสวย
มี อะไร
ครับ
ก็ดูทางนี้แหละสวยหันไปทางกรุงเทพ
ครับ
เพราะทีวีก็อยู่นั่นได้มองเห็นหมด
ครับ
ไม่ต้องบดบัง
แต่เราจะมีโปสเตอร์ทำลาวาวังมาแจกอยู่ค่ะ ธรรมะนาวาวัง
เยอะๆแล้วเรารออย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่
เอาเอาท่านพอว่าจะเอาทางไหนอ่ะ
ก็มีสองอย่างคือหันหน้าออกทางนี้กับหันหน้าไปทางนี้
มีสองทาง
ครับ ทุกครั้งที่เคยจัดไม่ใช่เคยอยู่ครับหลวงตา จำภาพเก่าๆได้ไหมครับ
ไอ้
เขาหันทางไหน
ไม่มีพิธีเปิดกรวยไง
ครับ
แต่ก่อนมันเป็นงานอะไร
ผมจำได้ว่าผมเคยมาร่วมอยู่ครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้เข้ามาเต็มๆเลยนะ
ครับ
ทั้งจังหวัดเลย เพราะว่าผู้การมาผู้การมาเองเลยมาประชุม
แต่หัวหน้าส่วนพรุ่งนี้ตรงกับวันประชุมของจังหวัด
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นผู้แทน
ส่งตัวแทนมา
ส่วนใหญ่คิดว่า
นะ ทางกิจกรรมที่ประชุมเมื่อคืนก็ติดงานนี้เหมือนกัน
ครับ
ชนกันแล้วก็ เขาก็ขยับไปเป็นวันที่สี่จะประชุมทำ เอ็ม โอ ยู กันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ของเรามันมีเวลาวันนี้เองเตรียมงานเนี่ย
ใช่ครับ หนังสือมาเมื่อวาน
หนังสือมาทางวัดเมื่อวาน
ไม่หนังสือจากส่วนกลางที่สั่งให้จังหวัดดำเนินการ
มา
ตูมมา
ตูมมาก็ตีมกัน
ครับใช่ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละกรมราชทัณฑ์
ครับ
ต้องทำให้ได้ต้องทำ
ครับ
เอาเป็นว่าสู้นั่นแหละเนาะ
ครับต้องสู้แล้วล่ะครับ
ช่วยกันนั่นแหละช่วยกันนั่นแหละ เรามาจะดึงมือโปรมาช่วยอ่ะ
ถามเรื่องไม่น่ามีตอนเย็น
ไม่น่ามีแย่เลย
มีแต่ให้เราทำกิจกรรมแล้วก็ถ่ายรูปรายงานกลับไปเท่านั้นครับ เรื่องของข้อสั่งการให้ดำเนินการ ไม่ไม่ได้มีติดงบตามมาด้วยครับ
วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทีวีครับเราได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดศรี รัตนารามครับอยู่ บ้านตะตึงไหครับตำบลร่องเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อที่จะมา ดูความพร้อมของการ เตรียมจัดกิจกรรมพรุ่งนี้ครับจิตอาสา โดยท่าน ชัยทัศน์สุขุมครับท่าน ว่าที่ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษคนใหม่ครับที่ท่านกำลังจะ เดินทางไปรับตำแหน่ง ท่านก็ได้มาเตรียมที่จะ ทำจิตอาสากันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา จุดสามศูนย์ เป็นต้นไปครับท่านได้ มาที่วัด ศรีรัตนารามครับ โดยทีมได้มาเตรียมงานอยู่ที่ศาลาการเปลี่ยน พระธรรมโมลีครับ โดย วันนี้ครับทางท่านและก็คณะก็ได้มาเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับ กิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับในบริเวณวัด ศรีรัตนารามครับ ก็จะมีการ ปลูกต้นไม้ครับปลูกต้นไม้แล้วก็ตัดหญ้ากวาดลานวัด ครับก็ พื้นที่บริเวณตรงนี้ครับก็ มีความกว้าง ในวัดครับว่างกว้างพอสมควรครับ ครับก็เป็นวัดที่มีความสวยงามครับโดยเฉพาะ มีสิ่งที่ สักการะบูชาครับ เป็นสิ่งท่านก็ได้ ดำเนินการสร้างโดยท่านพระครู ศรีสุนทรสรกิจครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระมหาเรืองศักดิ์ครับแล้วก็พุทธศาสนิกชน ที่มีจิตศรัทธาทั่วไปครับครับวันนี้ วันที่สามสิบพฤษภาคมครับทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราครับก็มีโอกาสได้มาร่วม เก็บบรรยากาศครับความเตรียมความพร้อม ในการ จะทำกิจกรรมจิตอาสาในวันพรุ่งนี้ครับ ภายในบริเวณวัดศรีรัตนาราม บ้านตะตึงไหตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับโดยท่าน ว่าที่ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษท่านใหม่ครับท่านชัยทัศน์สุขหุ้มครับ